หน้าครับ เราเน้นโอ้โห
แก้แล้วพี่
นะครับ มาแดกไปเลยครับ
โอ้นี่ของแบงค์นะ
อันนี้เป็นวิดีโอนะคุณแบงค์
เยี่ยมครับ
เพราะเราจะไม่เรา
ไปมาแล้วครับเราโพสต์ไปไหนเราไปเมื่อนั้น
ครับ ตัวแทนแก๊งครับ ครับผม คุณมิวก็ไม่สนใจครับได้ของมาแล้วก็ยังไม่รับประทาน
ผมยังไม่หายครับ
ผมไม่สามกะโหลกหา ใช่ค่ะข้าวหมูแดงหมูกรอบพิเศษค่ะ อร่อยอร่อยทริปนี้หาง่ายด้วยไม่หลงนะฮะ
สองนี่
ทริปนี้ไม่มีออกนะฮะ
ก็เลยไม่หลงนะไม่หลงไม่หลง ไม่ธรรมดา
หมูกรอบมึงต้องตัวหมูกรอบก่อนเลย เพราะพอเน้นเรื่องหมูกรอบใช่ไหมแต่ว่าต้องแบบต้องกรอบ
โอ้ย
โกโก้อะไรกูยังไม่ได้กินเลย นะวันนี้เราตลอดฮะเราก็มาเก็บเล็กเก็บน้อยกับทุกๆร้านนะครับ ที่
มีคนแง่เมื่อวานนะ
ผมแง่เมื่อวาน นะครับ ก็อยากจะให้ลองหัวลิ้นอย่าลืมนะฮะว่าของเราทุกภาพเนี่ยลง YouTube นะครับใครทำหน้าส้นตีนยังไงก็ไปสู่คนทั่วโลกนะฮะ
อายครับอาย ไง
น้องอายครับ วันนี้จะพูดไม่มากฮะวันนี้อยากจะให้ได้ชมบรรยากาศของตลาดนางเลิ้งนะครับ โดยไม่ใช่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วร้านเขายังเขายัง
โอ้อันนี้เป็นโอมาก้าไทตัวใหม่ครับ นะครับบรรยากาศร้านนะครับ คุณลุง หมูกรอบได้ชิ้นใหญ่มากนะฮะ ฮะแต่ไม่รู้ว่ารสชาติยังไงฮะ
โปรโมทร้านลง
อันนี้แสงที่กล้องจับจริงๆมันต้องเห็นคำว่าร้านบุลเลอร์นะครับแต่ตอนนี้กล้องมันจะลงโค้ง
ใส่
ครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องดู